เดี๋ยวทุกเราเดี๋ยวทุกรางวัลใหญ่ละไอ้กลับมาละ
สวัสดีครับ Shi BangBang Channel นะครับ วันนี้มาเสนอวิธีเก็บสะตอตาม
บอยจะฟักเอ็ก
แบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ นี่ครับสตอฮะสวยเชียว
แล้วเอ็กเอาสาวถังไส้มาไหมอะ
มีคนขึ้นนะครับกำลังขึ้นอยู่นะฮะ
อะไร
เห็นไหมครับจะมีสายครับ จะมีสาย
ไอ้เจ้าไอ้ดิ๊กเราโดดขึ้นไป
นะฮะจะมีจะมีสายเชือกนะครับ เวลาคนที่เขาเก็บนะครับ เก็บได้ก็จะเอาสายตรงนี้ครับ
แต่ก็เราจะมาเมื่อเราเราทำไม่ตู้ตึงเลย
อ่าแล้วก็เอาตัวสตอนะครับ มาลูดนะครับ ให้สไลด์ลงมานะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ เนื่องจากต้นตอสตอสูงนะครับอันนี้ครับกำลังนะฮะเห็นไหมครับพอเก็บได้นะครับ อ่าคนคนเก็บก็จะเอามาเอามาใส่ที่เชือกนะครับ แล้วก็ใช้น้ำหนักของตัวสตอนะครับ สไลด์ลงมาครับนี่ครับ นี่ครับ อ่า
ที่บ้านมีคน
ครับ
จริงๆแล้ว
เห็นไหมครับ
เออ
มาแล้วครับ เพื่อป้องกันตัวฝักของสตอนะครับได้รับความเสียหายเพราะว่าสตอเนี่ยเขาขายเป็นเป็นฝักนะครับ
เอาลงให้หมด
ฝักหนึ่งก็โอ้โหสิบบาทเลยประมาณนั้นนะครับ
กำลังแก่พอดีนะ
เอ่อนี่ครับ นี่กองนี้ก็น่าจะหลายร้อยอยู่นะครับผม ก็ต้องขอเตือนนะครับว่าต้นสตอมันสูงมากนะครับ ใครจะขึ้นจะอะไรก็ต้องใช้ ทักษะพอสมควรนะครับ อย่าไปขึ้นเอาเล่นๆตกมาจะไม่คุ้มนะครับ โอเค สวัสดีครับ